สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมารีวิว
ปืนเป่าลูกโป
ปืนเป่าลูกโป่งนะคะนี่ฟิล์มกับฟิวนะคะจะบอกวิธีการเล่นนะคะ
่ง
ก็จะอยู่ด้านหลังเลยค่ะ
ข้างหลังเลยค่ะ
วิธีการเล่นนะคะ ก็ใส่ถ่านขนาด AA 1.5V จำนวน 3 ก้อนนะคะ
3ก้อนเท่านั้น
ใช่ แล้วก็ประกอบขวดน้ำสบู่เข้ากับตัวปืน
จ้ะ
แล้วก็จะมีเสียงกับมีไฟให้ด้วยนะคะ
จ้ะก็จะเป็นตัวสกู
วิธีการเล่นนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ พอใส่ถ่านเสร็จแล้วนะคะ ก็เล่นได้เลย
เย้ แกะ ขวดอันนี้นะคะคือขวดสบู่ค่ะนี่นะคะหน้าตา
ก็จะเป็นรูปหมีพูนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวปืนค่ะ เอาไว้ยิงตัวลูกโป่งออกมานะคะก็เป็นสีส้มนะคะ
จ้ะ
หน้าหมีพูแล้วฟิล์มนะคะ ก็ใส่ถ่านไว้แล้วนะคะ ด้านล่าง 3 ก้อน
จ้ะ 3ก้อน
เวลายิงนะคะก็ น่ากลัว นี่นะคะ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวก็จะลองเล่นดูค่ะ นี่เดี๋ยวฟิวถือเดี๋ยวพี่จะ
ยิงปืนนะ
ใส่อันนี้ให้ นี่นะคะ ก็ต้องเจาะรูตรงนี้ก่อน นี่นะคะ ฟิล์มก็เจาะให้เป็นรูอย่างนี้แล้วนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ ยัด
ใส่ไปเลย
เข้าไป
ยัดยัดยัด
เดี๋ยวพี่หมุนให้
แล้วก็หมุน หมุนให้เป็นอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ยิงได้เลย นี่นะคะ
แน่นแล้วนะคะ
หมุนให้เป็นอย่างนี้เลย
ไหนก็ฟิวลองเล่น
ลองนะต้องกดตรงนี้นะ
ต้องรอนานๆน้องฟิวใจเย็น อุ้ย
โอ้อ๋อถ้าแบบกดออกปุ๊บมันจะมา
นี่นะคะ
อุ้ย
โอ้เต็มหน้า
ได้แล้วนะคะตอนนี้ฟิวกับฟิวก็จะไปเล่นพี่ฟิวเราอยู่ตรงนู้นแล้วนะคะไป
พี่ไหนทำสูง
ยิงข้างบนสิ ถ้ากดนะคะก็จะมีแบบเป็นฟองไหลออกมานี่นะคะ
ฟิล์มกับฟิวนะคะ ได้ปืนเป่าลูกโป่งมาจากงานเกษตรแฟร์นะคะ
น้องฟิวเลือกเองตบยุงตบยุง ตบยุงอยู่ไล่ยุงไปซะ ตบยุงอยู่ยังไม่ ยุงมาเยอะจัง ยุงไปนู่นแล้ว Let it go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  And it's not like it feels small. อย่าหมดนะ
ตอนนี้นะคะฟิล์มกับฟิวก็เล่นจนปืนเป่าลูกโป่งนะคะ น้ำยาหมดแล้วเพราะเล่นกันสนุกมาก
หมดแล้ว สนุกที่สุดเลย
แล้วฟิวชอบไหม
ชอบก็สิ โอ้ยเต็มจมูกเลย
คือแบบติดแค่นิดเดียวเองนะตอนนี้คือฟิล์มกับฟิวก็ชอบมากเลยนะคะปืนเป่าลูกโป่งนี่
น้ำเต็มเลย
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
Happy Channel บ๊ายบาย